ทีมกัฟสระบุรี เอฟ ซี จะมีเป้าหมายเพียงแค่ประคองทีม แต่ว่าตนเองก็ไม่รู้สึกท้อแท้แต่อย่างใดค่ะ ความเคลื่อนไหวของทีมขุนศึกกัฟสระบุรี เอฟ ซี ทีมกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกยามาฮ่าลีกวันในฤดูกาล สองพันสิบสาม ซึ่งเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาได้ทำการฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการวันแรกที่สนามฟุตบอลวิทยาลัยเทคนิคท่าหลวง จังหวัดสระบุรี โดยมีนักเตะต่างชาติ สาม รายคือ สกอตต์ บากินสกี้นะคะจาก Air Force United มาริโอ เนโตจากวัวชน ยูไนเต็ด และเบอร์นานเซดริกค่ะ จากอ่างทอง เอฟ ซี นักเตะใหม่เข้ามาร่วมซ้อมเป็นครั้งแรกอีกด้วย และวสินทร์ทองสงที่ย้ายมาจากทีม บี อี ซี เทโรอาร์แบคค่ะ โดยทางด้านของทศตวรรณศรีปานกุนซือของกัฟสระบุรี เอฟ ซี ได้เผยว่าในขณะนี้ทีมกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมทีมเพื่อความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า โดยมีทั้งนักเตะเก่าและใหม่เข้ามาฝึกซ้อมเพื่อให้มีการปรับตัวเข้าหากันกับระบบของทีมให้ได้มากที่สุด และสำหรับฤดูกาลใหม่นะคะ เป้าหมายของทีมก็ยังคงทำผลงานอยู่ในช่วงกลางตารางเช่นเดิม เนื่องจากว่าในฤดูกาลนี้ทีมมีงบประมาณที่ค่อนข้างจะจำกัด แต่การที่ทีมมีเป้าหมายเช่นนี้มาทุกปีก็ไม่ได้ทำให้ตนเองรู้สึกท้อแม้แต่น้อย เพราะว่าการทำทีมไม่จำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายในการคว้าแชมป์หรือเลื่อนชั้น แต่หากว่าทำทีมเพื่อให้มีการเล่นที่สวยงามตามที่ตนตั้งใจเอาไว้ มีทีมเพื่อให้แฟนคลับได้เชียร์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วทศตวรรณศรีปานกุนซือของกัฟสระบุรียังได้กล่าวอีกว่าสำหรับในการเสริมทีมในช่วงของปิดฤดูกาลที่ผ่านมาทีมก็ได้นักเตะต่างชาติเข้ามาเสริมทีมแล้ว สาม ราย คือสกอตต์ บากินสกี้จาก Air Force United มาริโอ เนโตจากวัวชน ยูไนเต็ด และเบอร์นานเซดริกจากอ่างทอง เอฟ ซี ซึ่งก็ถือว่าจะเข้ามาช่วยทีมได้เป็นอย่างดีแน่นอน ส่วนนักเตะไทยก็คำตอบจากทีมอีสานยูไนเต็ดว่าจะให้ยืมตัวกิติพงษ์ปาภูงาหรือไม่ จากนั้นก็จะต้องดูความเหมาะสมต่อไป ไปฟังสัมภาษณ์ค่ะจากทางด้านของทศตวรรณศรีปานกุนซือของทีมกัฟสระบุรีเอฟค่ะ
ปีนี้เราก็ได้เสริมนักเตะต่างชาติที่ที่เราคิดว่ามีคุณภาพทั้งสามคนอย่างเงี้ยอย่างเนโต้เองอย่างสกอตเองแล้วก็อย่างเฮนรี่ที่อยู่อ่างทองและเป็นศูนย์หน้าซึ่งศักยภาพที่เขามีเนี่ยเราก็น่าคิดว่าน่าจะมาเติมเต็มทีมของเราได้จากปีที่แล้วที่ต่างชาติที่เราเซ็นมาแล้วมันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ้างหรือตัวเก่าที่มีเนี่ยศักยภาพอาจจะน้อยลงไปนะซึ่งซึ่งดีหนึ่งเนี่ย มาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการนักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพมาช่วยช่วย ช่วยเติมเต็มและช่วยผลักดันทีมเราให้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 ก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้แล้วก็นักเตะไทยที่เรามีอยู่หลักๆเนี่ยก็ยังอยู่ครบอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ทรงเกมหรือว่าทรงทีมเนี่ยยังไม่เสียมากผมก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะ
ครับ ก็เริ่มเสริมทัพกันพอสมควรแล้วนะครับสำหรับทีมสระบุรีนะครับพักกันสักครู่เดียวนะครับเบรกหน้าไปดูข่าวสารในศึก
ค่ะ
เอ เอฟ ซี ครับ